ดำ
นี่ไงนี่ไงมาดำมาไม่ต้องกลัวเขา
<laughs>
วันนี้กินข้าวผัดไปก่อน
กินข้าวเร็ว
เดี๋ยว
นู่นยายซอทำให้แล้วนู่นเร็ว
ปาเป๋มาเร็วเป๋ไม่ค่อย
วิ่ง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 
สนใจนะ
อ่ามากินข้าวมากินข้าวเร็ว
ถ้าเขาหิวเขาจะไม่ค่อยสนใจนะเป๋น่ะ
เร็วเร็วเร็วมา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 
เป๋ไม่ค่อยยุ่งหรอกเรื่องกินอ่ะ
กินข้าวเร็วมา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  ตอนนี้ลุงกอล่ำก็กำลังกินข้าวนะครับอย่างอร่อยอร่อยนะฮะป้าซอทำเมนูข้าวผัดนะครับวันนี้นะครับ โอเคนั่นแหละกินไปกินไป ปีโป้ปีโป้มานี่เร็ว ปีโป้ ปีโป้ข้าวหนูอยู่นี่ครับมากินนี่แล้วแอะดำ ไม่ใช่กอล่ำนู่นของเองอยู่นู่นกินไป กินไปสิ ปีโป้ของหนูอยู่นี่มามามากินนี่มามา
กินกินปีโป้ไม่ค่อยกินข้าวหรอก
มามาปีโป้มามามากินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวก็เขากินหมดอ่ะโจดี้นะคอยดูนะมันซักของมันหมดแล้วมันจะมาซักของปีโป้นะ
มามามา เออเร็วเร็ว
เออมันรีบกินจะตายพอกินเสร็จมันก็จะมาเอาถ้วยนี้
รีบกินรีบกิน เดี๋ยวลุงเขากินหมดนะเร็วเร็ว
แต่มันร้อนมันดำร้อนนะดำเลย
อ่านะฮะน้องดำก็กินอยู่ตรงนี้นะทุกคน
อย่าใกล้กันเดี๋ยวจะขบกัน
ค่ะ
<laughs>
บรรยากาศนะคะที่นี่นะคะ
แดดแล้ว
ป้าซอดูแลน้องหมาที่นี่
เป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยง
ทำยังไงได้ล่ะมีม้าเป็นเพื่อน
<laughs> คนหนีไปหมด
คนนี้ไปหมด
อันนี้อะไร
อันนี้นะเป๋จ้าแต่ที่จริงเขาเรียกโจดี้
โจดี้โจดี้นะคะอีตัวนั้นกอลัมเหรอ
จ้า จ้าอันนั้นอันนั้นนะโจดี้อันนี้นะปีโป้
อันนี้ปีโป้นะโจโจดี้
จ้าแต่ว่าถ้าว่า เพราะว่าเขาตั้งให้ใหม่ก็เป็นฟอรัม
กอลัม
คือหมาหมาหมาน้องหมาที่นี่นะที่สามตัวที่ป้าซอดูแล
อืม อืม
ไม่มีตัวไหนสมประกอบเลยนะ คือคือ คืออ่าผ่านการแบบว่าผ่านสนามรบมา
โอ้ย
ผ่านการสนามรบมา
ผ่านสนามรบมาอย่างโชคโชน
ตัวนี้ตัวนี้ขา
อัน อันนี้รักษาหมดไปหลายหมื่น
อ้าวอ้าวยืนกินยังจะเซเลยเนี่ย
ตัวนี้ขา อันนี้ขาขา
โอ้ย
ขาข้างหนึ่งเอ่อยืนยืนไม่ได้
ขาหลังด้านซ้าย
อืม
ใช่แต่นี่ปีที่แล้วก็เนี่ยแผลเต็มหัวเลยนั่นแล้วก็นี่ก็หูนี่หู
นะยืนไม่ได้นะครับ แผลก็เวอะ
เออหู
อ่า
หูโดนกัดมา
แล้ว
อืม
อืมอันนี้อันนี้คือกอลัมนะคะตัวนี้
คอลัม
อันเนี้ย
และอันนี้ปี
น่าจะแก่สุดใช่ไหม
เออ
แกสุด
อันนี้แก่สุด
ไม่แต่ไอ้นี่ปีโป้
ปี
ปีโป้
ปีโป้นี่คือตาบอด
โป้
ตาไม่ดีนะครับแต่กัดเก่ง
ตาบอดแล้วก็เป๋
แล้วก็เปด้วย
กัด
ตาบอดแต่ว่ากัดคนอื่นได้ตลอดนะ
ได้แต่กัดหมาด้วยกันวิ่งหนีนะ
เออ
ไก่เปรี้ยว
ไม่สู้ไม่
กับนมเปรี้ยวแล้ววิ่งหนีไอ้นี่โดนกัดลุมสาม ตัวนี้ลุมสามวันนั้นหูขาดหูกลับมาเลือดสาดอ่ะวันนั้นแต่อันนี้เราวิ่งหนีไก่เปรี้ยว
เออ มีแต่
วิ่งหนีกันจะตุยมาเลยอ่ะ
มีแต่ตัวซ่าซ่า
โตซ่าซ่า
เออ
แต่พอ
อ่ะแต่อันนี้
อันนี้ก็ท้องไม่มีพ่อสองรอบแล้ว
อีอี อีนางดำ อีนางดำนี่หลังหลังเดาะมา
หลังเรามา
หลังหักมา
แต่ก็เสน่ห์แรง
เออในใน ในโพเขา ในโพเขารักษาเนาะจนหาย
เออถ้าใครจำได้ตอนแรกนะฮะตอนนั้นนะครับ
อืม เหมือนมันโดนโดนโดนรถชนไหม
นะหลังมันไม่ดีนะฮะ
ของยายใช่ไหม
หรือว่าอะไร
ผัดซีอิ๊วน่ะ
ที่อุ้มมาข้างทาง
ใช่นะรถนี่แหละรถนะฮะเจออุบัติเหตุกับรถนี่แหละ
อืม นะ แต่พอรักษาหาย เธอก็
รู้
เธอก็ <laughs>
มีมีอะไรนะเขาเรียกว่าอ่าถูกผสมพันธุ์นะ <laughs> ก็รอบสองอีกแล้วนะฮะ
ถูกผสมพันธุ์ตอนนี้ท้องอยู่นะ ไม่รู้ว่าข้างในท้องจะมีกี่ตัวนะออกมา
<laughs> เสน่ห์แรงจริงๆดำเอ้ยดำ
เพราะว่าอันนี้จะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่หมาหมา
ใช่ก็บอกเขาอยู่นี่ไง
ของเราเนาะเราก็เลย
อืมไม่ใช่หมาเรา
แต่ไม่ได้
ตัดสิน
นะครับ
บอกเจ้าแค่นั้นเองเจ้าไม่มา
ใจที่จะทำเอ่อทำหมันไม่ได้
ก็
ครับ
นะแต่เป็น
บอกทุกคนแล้วนี่
นะฮะ
เป็น
นะแต่ว่าไม่ได้บอก
เป็นหมาอีกเจ้า
เป็น
พวกเจ้า
เจ้าของหนึ่ง
เอ่อเป็นหมาที่มีเจ้าของนะ
<laughs>
โอเคนั่นแหละใครอยากมาก็มาเขาถาม
คะ แต่ว่าเขาจะมาอยู่กับป้าซอนี่แหละ
อืมมาฝากท้องไว้กับป้าซอนะครับ
เออมาอยู่มากินที่นี่นะคะ
เขาถามแล้วเขาถึงได้โอนตังมา
กินไปกินไปเนี่ยเพื่อลูกในท้องน่ะ
ตอนนี้น่ะท้องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
เขาเจ้าจะมาพูดเลยเขาบอกว่าเจ้าไม่อ่าน
ไม่รู้กี่ตัวเ
เอาอัน
ไลน์
ฮ้
นี้หมด
เขา
จะมาแย่งเขากินอีกแล้วอ้าว
อันนี้หมด อันนี้หมด
เออเออ
ของตัวเองหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาท้องอยู่เอง
เออแต่เจ้าไม่อ่านเขา
เองหลบไปก่อน
พอของข่อยหมดแล้วข่อยข่อยบ่อิ่มข่อยบ่อิ่มยายซอข่อยบ่อิ่ม
ถามเจ้า เออไลน์อะไรเจ้าก็ไม่ตอบ
<laughs> เราไปกินน้ำแล้วไปกินน้ำแล้วนะ
ยายซอโคลัมบ่อิ่มมันสิมาแย่งของหมูอยู่นี่
<laughs>
แล้วพอล่าเราก็กินเยอะกว่าเพื่อนนะจ๊ะเป๊ะๆแบบนี้นะคะ
เออ กินเยอะมากเลยกอลัมน์อ่ะ
เออ
เอาผัดซีอิ๊วกุ้ง
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งกินกี่คาบนี่
เออเลี้ยงยังไง
วันหนึ่งก็สองค่ะ
สองคาบ
ไม่ใช่จ้า
เอาซอเอาแต่เหลืองๆบ่ต้องเอาดำๆเด้อประมาณดำ
วันหนึ่งให้กินสองครั้ง
สองครั้งแล้วก็รอบเย็นรอบหกโมงครึ่ง
อ๋อ
กับข้าวมา
อ๋อ
แล้วแล้วหมาที่มาหมาที่มาในร้านป้าซอนี่คือกินดีนะพี่น้อง คือทำเหมือนของคนกิน
จ้า ทำทำมันของคนเลยเนี่ยทำของคนเลย
หมาข่อยยังได้กินเศษอาหารเนี่ย
แต่นี่ได้กินเศษอาหารหมาบ้านนี้น่ะ
<laughs>
แต่บ้านนี้ทำให้กินสดๆร้อนๆเลย
หมาที่มานี่ได้กินข้าวที่ทำเหมือนให้ทำให้คนนะพี่น้องเนอะ
มีไข่เจียว
ทำให้กินเลยนี่ทำให้กินเหมือนคนเลยนะคะเจ๊
เมื่อวาน
ทำดีมากนะครับป้าซอเวลาทำกับข้าวให้น้องหมานะฮะ
ซอ เออเจ๊ซอทำให้กินเหมือนคนเลยนะเมื่อวานผัดกุ้งเห็นไหมเสือยังเนาะ
ครับ เออเมื่อวานข้าวผัดกุ้งพี่เสือยังเห็นแล้วอื
โอ้ยอยากอยากแย่งหมากิน
ออยากเลย
เออ
คือคนนี้ยายเห็นน้ำลายไหลเลยข้าวด้วย
น้ำลายไหลจนกินจนอิ่มนะจนสุดท้ายไม่มีใครกินเลย
โอ้โห ไม่ใช่ยายดำนามาเหนื่อยๆ
<laughs>
ข้าวผัดกุ้งนะจริงๆเหลืองอลาม
เห็นหมากินข้าวกับผัดกุ้ง
ใช่เมื่อวานนี้นะฮะ
เลย เพราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมยาย
อืม
ดำนามาเหนื่อยๆเห็นหมากินข้าวผัดกุ้งป้า
ซอนอ่ะ นี่นี่นี่ที่มันเหลืองอ่ะ
ไหนไหนไหน อ้าวอะไรอีกล่ะจะอวดอะไรนั่น
อะไรอะไรเอออะไร
ยายชอบไปอะไรมาโชว์อีกแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ ยายซอน่ะทำกุ้งเสร็จใช่ไหมยายซอก็จะเก็บหัวไว้ใช่ไหม
อืม
เออ
ยาย
อ๋อ
โอ้เป็นมัน
ยายซอก็จะทำน้ำกุ้งนะกินได้นะคะ
โอ้น้ำนุ่ม
อ้าวเหรอ
คนก็กินได้
โอ้หัวมัน
อ๋อ
ค่ะ
มัน
ชิมได้นะคะ มันกุ้งนะคะ
โอ้หัวมัน
อ๋อเหรอ
คนก็กินได้ยายซอก็กินนี่ไม่หาว่าไม่เชื่อเอามากินดูนะคะ
อืม โอ้เก็บหัวไปทำอย่างนี้เหรอ
โอ้เก็บหัวไว้ทำน้ำพริก
ใช่แล้วก็
อันนี้ดิบเหรอ
สุกค่ะสุกหมดแล้ว
สุกแล้ว
อ่ะสุกแล้วเหรอ
ยายซอทำให้มันแห้งไง
เอออร่อยอร่อย
ก็คั่วน้ำมันกุ้งไง
เออนี่ไง
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย
ถ้ายายซอนะทำให้มา
กินกับผัก
คนก็กินได้แต่ว่ายาย
เออ
หอมนะ
ซอจะให้
อร่อย
เออเอาชิมดู
อร่อยนะ
อย่าบอกว่าทำให้
นะคะให้ชิมทุก
ผัด
หมาเด้อ
คน ก็ ก็
เหมือนเหมือนกลิ่นปูอ่ะ
อย่าบอกว่าให้
กิน
แต่ว่า
หมานะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นกลิ่น
เราไม่ได้ผัดให้ แต่ว่าเราคืออยากให้หมามันกินอร่อยแต่คืนวัน
อร่อยนะฮะเอฟ ซี
อืม
นั้นน่ะ มันอยู่ในกระทะ
แซ่บ
เรา
โอ้
อืม
พอดี
ยนี่
อ
เลย
ทำให้หนูกินบ้างก็
ืม
ก็ทำให้กินอยู่นี่ไงถ้านี่เอาชิม
ได้นะอย่างเงี้ย
ทำให้ยายกินมั่งเด้อยายชอบ
เออ
เออ
อ่า
นะมัน
ไม่ต้องให้
ชิมทุก
กุ้ง
น้องหมากิน
คนนะ
ก็คือ
อย่างเดียว
เอฟ ซีนะฮะ
มันอยู่ในกระทะไง เมื่อวานนี่ยายยายยายซอทำมันก็อยู่ในกระทะใช่ไหม
อืม ของอร่อยให้หมากิน
ยายซอก็เลยคลุกให้มันกินเลยมันก็เลย
เนาะ ของอร่อย
โอ้โห
เป็นสีนั้น
มันกุ้งมันหัวกุ้งนะคะนี่
ถ้าเกิดว่าเราเอาไปผัดใส่
ใส่ข้าวก็อร่อย
ข้าวแล้วก็
ใช่ก็ผัดใส่ข้าวนั่นแหละใช่ยายซอจะผัดไข่ถ้า
ผักสดเยอะๆเนาะ อืม
ไม่
ใครใคร
ไม่
ต้อง
สั่ง
ต้องผัดก็ได้ เอาข้าวสวยร้อนๆ
ตาม
เออ
มาแล้วก็
ตาม
เอานี่ไงเสือเออ
กินแบบนี้เลย
เห็น
คุณ
นี่
ไหมล่ะ
พี่เอา
นะฮะ
อืม
แตงกวาเอาผักมาจิ้ม
อ่า
ใช่
เรียก
ใช่
กินข้าวได้
ว่าอะไร
แต่ว่าถ้าใครอยากใส่พริกก็ได้นะ
เลยมันเป็นน้ำพริก มันเหมือนมันปูเลย
เออใช่
จริงๆเอามา
เนาะ
ใส่พริกใส่
กิน
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
กระเทียมอะไร
ยายซอทำให้
อะไรนะ
มันเหมือน
มันกุ้ง
ได้
มันปู
อ่านี่ครับมัน
อุ้ยอร่อยนะพี่
ยาย
กุ้งนะฮะ
น้องหอ
ยาย
เอฟ ซี
มมาก
ป้าซอ
ยายยายซอเก็บไว้
อาตักใส่ถ้วยเล็กๆให้กินตอนนี้ได้ไหม
ได้
อร่อยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อร่อย
มันอร่อยมากเลย
ใส่ไอ้นั่นคงจะแซ่บนะ ใส่พริกป่น
ก็ยายซอทำให้
โอ้โหอร่อย
ต้องใส่พริกสด
เพราะว่าแต่ก่อนนะยายซออยู่ร้านใหญ่ๆยายซอก็ทำแบบนี้แหละ
มากเลยหอม
อ๋อ
แล้วก็ผัดใส่ข้าวให้เขา
อ
อืม ถ้าสุกืนะมันก็โอเค
ม
สุกสิคะ
อืม
เอาใส่ถ้วยเล็กๆนะคะไม่ต้องเอาเยอะ
นี่นะคะเราก็กลับมาจาก
โอเคนี่จะได้กินหัวมันกุ้งนะคะ
ไปเก็บเห็ด ที่สวนนะ
เอฟ ซี
ได้เยอะไหมพี่ปาริ
นี่
นี่ไง
ไหนเห็ดเออยังไม่ได้ดูเห็ดเลย
ได้แค่นี้แหละ
อ้าวยายอ้าว
โอเคขอบคุณค่ะ
สวยนี่นี่อันนี้สวยมาก
ยายซอจะผัดข้าว
อ๋อ
เห็ด
นี่อันนี้สวยมากทุกคน
เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวก
เห็ดปวกนะฮะ
เห็ด
เห็นไหมครับ
เอฟ ซี
โคนเห็ดโคนอุ้ยไอ
ก็มันมีนิดเดียวไง
อวบอวบเลยนะครับ
อันนี้ถ้าซื้อก็ร้อยห้าสิบนะนี่
ก็ให้ยายสมอนไปอ่ะ
โอ้
มันกุ้งอร่อย
ได้เป็นร้อยคุณบอก
ห้า เออได้เป็นร้อยนะคะนี่ถ้าซื้อก็ร้อยห้าสิบประมาณครึ่งกิโลใช่ใช่
อ้าวเหรอจริงเหรอแค่เนี้ยนะ
นี่นะฮะเอฟ
ค่ะ
ซี
กิโลหนึ่งตั้งสามร้อยนะคะ
กิโลละหลายร้อยค่ะ
<laughs> ขายขาย
กิโลหนึ่งสี่ร้อยนะคะ
ขาย
กิโลหนึ่งสี่ร้อยบาท
เอาไหม เอฟ ซี
อันนี้ประมาณร้อยห้า
เราก็
ใครบอกว่าสี่ร้อย
สิบ
สี่ร้อยนะ
กิโลละสี่ร้อยค่ะ
บ้าเหรอ
เห็ดป
จะตำ
ที่บ้าน
วกนะฮะ
จะตำมันอันกระท้อนกินเนาะเสียดายปีนี้นะไม่ได้เอาไปส่งโรงงานนะคะ
น่ะ นี่ นี่นะคะ
ปีนี้นะ
นี่นะฮะเอฟ
โอ้โห
ซี
เพราะว่า
เห็ดโคนนะคะเห็ด
ดูนะทุกคนกระท้อนก็มาจากบ้านคุณพอลลี่นะฮะ
มัน เสียหมดแล้วน่ะ
ดูดูดูนี่รีบตำรีบกินเลยยายสมอนรีบตำกินเนี่ย
โอ้ย
กระท้อนอ่ะ
ยายจะกินอันนี้ให้ยายพักมั่งเถอะ
นี่ ถ้าสมมุติเราเก็บน่ะ มันจะได้สวยแบบนี้
โอ
อ๋อ
้
ใส่ตู้ไว้อ๋อ
อืมอ่ะอันนี้คือเก็บจากต้น อันนี้คือที่เขาเอามาคือมันหล่นไง
แล้วนี่เก็บจากต้นจะกิน
ครับ
อันนี้เก็บจากต้นนะฮะ
ตอนไหนคะนี่
ก็วันไหน
เก็บหรือมันได้กี่ลูก
กินพวก กินฮะ
อันนี้ได้กี่ลูก
ได้กิโล
ที่เก็บจากต้นอ่ะ
อาดำมากินน้ำแล้วกินน้ำ
เก็บจากต้นได้สองสามลูก
กินน้ำกินน้ำ
เพราะว่ามันสูง
อ๋อ
มาทางนี้นี่หนู
มาก
ถ้าเราไม่เก็บจากต้นมันจะช้ำแบบนี้
กินน้ำนู่นนู่น กินน้ำทางโน้นแล้วไป
มันเออมัน
ใช่ไหม
กินน้ำ
ร่วงลงมา มันก็จะช้ำแบบนี้มันจะช้ำ
เราใส่ตะขอใส่ถุงมันไอเกี่ยวแล้วก็ใช้มันค้างอยู่ในสวิงไม่ได้
กินน้ำยัง
คือ
บอก
หนูอะตัดไม้ไผ่อะสุดลำอะก็ยังไม่ถึงต้นไม่ถึงกระท้อนเลยมันสูง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเป็นบรรยากาศจากร้านป้าซอนะป้าซอให้อาหารน้องหมานั่นเองนะครับผม
ยายสมอนยังไม่เห็นต้นมัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
เออต้นเสร็จแล้วก็เอาไม้ดึงให้มันอยู่ในถุงนะในถุง
นะสวัสดีครับ
นั่นแหละอ่าเมื่อ